เป็นศาลเนี่ยควรวางตัวเป็นกลางพิจารณาคดีวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วควรจะจบแค่ตรงนั้นไม่ควรที่จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้ประชาชนรู้สึกดูถูกดูแคลนว่าวันนี้เนี่ยการยุบพรรคศาลเนี่ยเป็นกลางหรือเปล่าแชร์กันโอ้โหเยอะมากมายนะครับสนั่นหวั่นไหวเลยศาลเอียงหรือเปล่ามีศาลไว้ทำไมควรยุบศาลนูนหรือเปล่าแล้วศาลออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่วินิจฉัยแล้วตัดสินคดีแล้วเหมาะสมไหมมันสมควรหรือเปล่าศาลท่านนี้เองเนี่ยไปเสวนาที่สุราษฎร์ธานีเรื่องมันเกิดตรงคำพูดของศาลท่านนี้แหละครับที่เอาคดีที่วินิจฉัยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเอามาพูดเอามาวิจารณ์เอามาลักษณะทวงบุญคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นล่าสุดจะโดนยื่นจริยธรรมไปที่ปปช.ไปที่สภาหลายคนก็บอกว่าถ้าศาลประพฤติตัวปฏิบัติแบบนี้ผิดจริยธรรมหรือไม่ นะที่ผ่านมาเนี่ยวินิจฉัยแต่ให้คนอื่นเนี่ยโดนโทษการเมืองตัดสิทธิ์10 ปี 20 ปีก็แล้วแต่วันนี้ศาลก็บอกว่าพรรคประชาชนคุณเนี่ยวันนี้ยังไม่รอดพ้นนะนี่คุณเปิดบริจาคเนี่ยบริจาคในนามพรรคอะไรก่อนที่จะเข้าหัวข้อนะว่าให้ขอบอกขอบใจท่านอุดมเนี่ยนะคือศาลเนี่ยท่านนี้ชื่อท่านอุดมก็บอกว่าประชาชนเนี่ยเปิดบัญชีถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยนะอันนั้นก็ยังไม่วายแต่ว่าวันนี้เนี่ยพรรคประชาชนต้องขอบใจตนเองเพราะว่าสั่งยุบเสร็จปุ๊บได้ตั้ง20 ล้านจากเดิมพรรคประชาชนไม่มีเงินเลยก็เห็นไหมว่าได้ตั้ง20 ล้าน ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ขอบใจเขาเนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ได้อยู่จุดตรงนั้น ไอ้ยุบพรรคและตั้งพรรคใหม่เนี่ยยักไหล่แล้วไปต่อเนี่ยอย่างที่ ท่านอุดมก็บอกว่าแหมทำเป็นร้องไห้แค่วันสองวันพอหลังจากนั้นก็ดีใจได้20 ล้านและยักไหล่และไปต่อนี่ดูถูกนี่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าดูถูกเสียงประชาชน14 ล้านเสียงแล้วที่สุราษฎร์เนี่ยนะ 230,000 กว่าคะแนนอันนี้ดูถูกมากๆเลยนี่คนที่ฝั่งที่เขาสนับสนุนนะและสมาชิกนะโอ้โหทั่วประเทศทีนี้ไม่แค่นั้นมันไม่จบแค่20 ล้านประชาชนถามว่าเอ้า แล้วที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณพิธาโดนตัดสิทธิ์ หมดอนาคตโดนประหาร ชีวิตนะครับบนเส้นทางการเมืองถึง10 ปีเนี่ย นะเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะความเสียหายเหล่านี้ มันต้องขอบอกขอบใจใคร มันต้องขอบอกขอบใจใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยเสร็จสิ้นไปแล้วสรุปคดีไปแล้ว ความสง่างามของศาลเนี่ย โดยเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ควรออกต่อเขาเรียกว่าอะไรออกมาพูดต่อหน้าสาธารณชน จนทำให้ประชาชนคิดว่ามันไม่ตรงมันไม่เที่ยงมันไม่เป็นธรรม ประเด็นคือมันไม่เป็นธรรม จะบอกว่าวันนี้ได้20 ล้านแล้วต้องขอบอกขอบใจแต่ตัดสิทธิ์นะครับ โทษทางด้านการเมืองประหารโทษทางด้านการเมืองกรรมการพรรค10 คน รวมทั้งคุณทิมพิธา10 ปีเนี่ยนะ คนละ10 ปีเนี่ยผมถามว่าเอาตรงไหนมาคุ้มก่อน และอย่างนี้จะใช้คำว่าต้องขอบอกขอบใจศาลไหม ศาลลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่า นะเพราะบุคลากรทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย คุณไปตัดอนาคตเขา10 ปี แต่ผมไม่รู้นะโอเคพิจารณาตามข้อเท็จจริงยุบก็คือยุบไปแหละมันก็คือจบที่คำวินิจฉัยผิดก็คือผิดก็ต้องยอมรับว่ามันผิด นะครับแต่ไม่ใช่เอามาพูดนอกรอบต่อหน้าสาธารณชนว่าต้องขอบอกขอบใจ ทีนี้ผลของความเสียหายในการยุบพรรคซึ่งเอากันจริงๆพรรคไทยรักไทยก็ไม่ควรจะโดนยุบไม่ควรจะมีพรรคไหนโดนยุบทั้งนั้น นะพรรคก้าวไกลหรือพรรคไหนก็แล้วแต่ไม่ควรจะมีพรรคไหนโดนยุบสู้กันบนถนนการเมืองแบบแฟร์ๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าบอกว่ายุบแล้วต้องมาขอบอกขอบใจแต่โดนประหารชีวิตนะทางด้านการเมืองไปเนี่ยคนละ10 ปีเนี่ยโอ้โหเท่ากับคุณค่าเขาเลย ผมถามว่ากับ20 ล้านเนี่ยถ้าแลกได้เขาแลกไปแล้ว นะครับกับสิทธิ์ทางด้านการเมืองที่เขานะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อประชาชนไปได้เนี่ยความคุ้มค่าแค่เงิน20 ล้านเนี่ยโอ้โหถ้าศาลคิดได้แค่นี้ผมว่าหนักแล้ว นะครับหนักแล้วขอบคุณมากครับคุณวิโรจน์แชร์เรียบร้อยนะครับพี่ถาวรสวัสดีพี่กุหลาบนะคุณนภัสวรรณนะครับคุณเทพีสวัสดีแชร์ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลองไปเป็นคุณทิมพิธามั่งผมว่างานนี้เสียหายกัน มากมายอ่ะและมันก็ควรจะจบในคำวินิจฉัยสุดท้ายของศาลแล้วไม่ควรเอามาพูด ในเวทีสาธารณะโดยเฉพาะออกจากปากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ย ในเสียงที่มีคำวินิจฉัยให้ยุบด้วยเนี่ยไม่สง่างามเลยนะครับ ไม่สง่างามเลยนะ ไม่สง่างามไม่พอ ผมเข้าใจว่าท่านอาจจะพูดทีเล่นทีจริงพูดแบบขำๆหยิกแกมหยอกแต่ประชาชนเขาไม่ได้ขำด้วยไง ประชาชนเนี่ย14 ล้านเสียงรวมทั้ง 200,000 กว่าเสียงที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย บ้านผมด้วยนะ บ้านผมด้วยนะ เขตผมอะเขต7อะ 20,000 กว่าคะแนน นะที่สนับสนุนพรรคเนี่ย นะครับ 200,000 กว่าคะแนนเนี่ยเขาไม่ขำกับศาล คุณอุดมด้วยนะบอกให้นะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอไปพูดอย่างนั้นเนี่ยทัวร์ลงอ่ะ เพราะมันถือว่าดูถูกประชาชนแค่เงิน20ล้าน แล้วศาลคิดได้แค่20ล้านเองนะ ศาลไม่พินิจพิเคราะห์ไปเลยว่าบุคลากรทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นถึงแคนดิเดตนายกเขาโดนตัดสิทธิ์10 ปีอ่ะพิธา นะครับ พิธาแคนดิเดตนายกถ้ายังมีอยู่นี่ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ แต่วันนี้เขาโดนตัดสิทธิ์10 ปีอ่ะ แล้วความเสียหายเนี่ยไม่ใช่ตัวศาลท่านเองอีกถูกไหมล่ะ กรรมการพรรคอีก10 คนก็โดนตัดสิทธิ์อ่ะ คุณจะเอาเงินแค่20 ล้านมาพูดและทวงบุญคุณเชิงหยิกแกมหยอกเชิงพูดเล่นกัน โอ้โหนี่มันเท่ากับ ถักถางเยาะเย้ยกันนะเนี่ย สำหรับเสียงที่เขาสนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาว่าโอ้ มันเยาะเย้ยกันหรือเปล่า 20 ล้านเนี่ย เดิมทีไม่มีตังค์ร้อง2 วัน เสร็จปุ๊บโอ้โหไม่ร้องแล้วอ้าว ไม่สืบต่อแล้วเหรอว่าที่ศาลวินิจฉัยชอบหรือไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะ ถ้าที่คุณอุดมเขาพยายามพูดนะ อ้าวพอได้เงิน20 ล้านยักไหลแล้วไปต่อเลยเหรอเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้โอ้โห ผมไม่รู้นะครับขาดซึ่งความสง่างามขนาดไหนอะไรยังไงแต่ถ้าเป็นนะครับบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ศาลเนี่ยผมว่ามันยังน่าเกลียดแล้วนะนี่พอเจอศาลท่านเองพูดอย่างนี้เนี่ยซึ่ง ถูกไหม มันก็มองว่าศาลเนี่ย โดนตัวไหนมานะครับศาลโดนตัวไหนมา แล้วพูดขำกันทั้ง 3-4 คนด้วยนะที่นั่งกันเป็น นะครับผู้อาวุโสทั้งหลายเนี่ย ในวงเสวนาเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าขำอะไรกันกับการยุบพรรคและ ถ้า นะครับบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอย่างคุณทิมพิธาเนี่ยตัดสิทธิ์การเมือง10 ปีเนี่ยผมว่ามันไม่แฟร์ นะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยไม่ตัดสิทธิ์การเมือง คุณทิมพิธาก็ได้เป็นแคนดิเดตนายก20 ล้านแล้วคุณยังมาพูดเนี่ยยังพอแบ่งรับแบ่งสู้นะถึงว่ามันจะน่าเกลียด นะแต่ไม่เท่าไหร่แต่คุณไม่เอ่ยตรงนี้เลย นะครับ ไอ้โทษตรงนี้เนี่ยมัน10 ปี คุณไม่เอ่ยเลย นะครับ หลุดจากสสก็หลุดสสนี่หลุด แบนเขาไป10 ปี ถ้าทางการเมืองก็คือการประหารชีวิต นะครับ แล้วทีนี้ถ้าคุณเป็นคุณทิมพิธา นะแล้วคุณมาฟังศาลพูดอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นคุณทิมพิธาคุณจะคิดยังไงความรู้สึกคุณน่ะ ต่อศาลน่ะสำหรับ คุณทิมพิธา และกรรมการพรรคอีก10คนที่โดนตัดสิทธิ์อ่ะ คุณคิดว่าเขาจะคิดถึงคำพูดคุณยังไง ดูถูกเยาะเย้ยถากถาง กับเงินแค่20ล้านบาท นี่ผมว่าสังคมนี้ต้องรักษาด่วนแล้ว <laughs> ผมว่า จริงๆนะครับ ศาลท่านเองเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะ ผมเชื่อแน่ว่าประชาชนคนทั่วไปก็ไม่ก้าวล่วงหรอกนะเราก็เคารพศาล แต่ถ้าศาลมาแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ต้องมานั่งครุ่นคิดกันใหม่แล้วว่ามันเหมาะสมสมควร นะแล้วก็ผิดจริยธรรมหรือไม่ สำหรับศาล ซึ่งแน่นอนอ่ะ คำสั่งศาลคำวินิจฉัยศาลถือว่า นะผูกพันทุกองค์กร แต่พอศาลมาอย่างนี้ ประชาชนก็คิดถึงศาลพระภูมิทันทีเลยแม่ง ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะประเทศไทย นะครับมากที่สุดครับสุราษฎร์ผมยืนยันได้เลยครับคะแนนของพรรคก้าวไกลเนี่ยสุราษฎร์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในภาคใต้ ในคะแนน เลือกพรรคนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ในทุกเขต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลท่านคงไม่ทราบ คิดว่าโอ้โหชาวสุราษฎร์เนี่ยน่าจะ ไม่ชอบหรอกพรรคก้าวไกลอะไรประมาณนี้ คุณครับตอนนี้สุราษฎร์เนี่ยผมบอกเลยไปนั่งเสวนาไหนโต๊ะกาแฟโต๊ะไหนกลุ่มไหนเขาพูดถึงพรรคประชาชนทั้งนั้นเลยผมเป็นคนสุราษฎร์ทำไมผมจะไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตายแล้ว <laughs> ศาลตอนนี้แชร์กันว่อนแล้วครับแล้วก็มีคนเดินทางไปปปช.นะครับมีคนเดินทางไป สภาเพื่อร้องเรียนจริยธรรมนะของศาลท่านนี้ซึ่งผมว่าอากัปกิริยาคำพูดแบบนี้นะครับของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายต่อไปเนี่ยต้องทบทวน <coughs> ในเวทีเสวนานะครับ ที่พูดต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยจำต้องระวังคำพูด นะครับ ต้องละเอียดเวลาพูดเนี่ยต้องละเอียดมากๆโดยเฉพาะเรื่องที่มันเซนซิทีฟกับความรู้สึก ของประชาชนเนี่ยนะ แล้วประชาชนเขาสนับสนุนเขาไม่ได้มีการจ้างวานให้มาสมัคร นะเป็นสมาชิกพรรค เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยบางคนไม่มีเจียดมา100 200เป็นค่าสมัคร นะมาสนับสนุนพรรค แต่พอมาโดนดูถูกอย่างนี้ ถามว่าความรู้สึก เดิมทีเนี่ยไปสั่งยุบพรรคเขาแล้วเนี่ย เสร็จปุ๊บแล้วยังมานะเยาะเย้ยถักถางเยาะเย้ยหยันบอกว่ายุบแล้วเป็นไงได้20ล้านเนี่ย ในความรู้สึกของคนที่มันศรัทธาพรรคการเมือง นะเขาเรียกว่าดูถูกดูแคลนน้ำใจกันดูถูกดูแคลนจุดยืนกัน นะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาตั้งใจจะเลือกพรรคนี้ นะ พรรคไหนก็แล้วแต่แต่ละพรรคมี FC หมดผมขอย้ำ และก็ไม่ควรมีพรรคไหนที่จะโดนยุบแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไทยรักไทยหรือพรรคไหนก็แล้วแต่เมื่อก่อนผม FC เลยพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยอ่ะ นะครับ ใครแตะต้องไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เช่นเดียวกันวันนี้ไม่ว่าจะยุบพรรคประชาชนยุบพรรคก้าวไกลยุบพรรคเพื่อไทยไม่ควรมีพรรคไหนที่จะโดนยุบแล้วเอามาเยาะเย้ยเยาะหยันเย้ยหยันถักถางกันอย่างนี้ผมว่าโอ้โหมันช้ำนะมันแค้น แค้นไหม แค้นไหม นี่ทำไมใจศาลเนี่ยผมว่าจะป้าบสองป้าบสามป้าบแล้วเนี่ย นะ นะครับและอีกนัยยะอีกมุมมองหนึ่งหลายคนก็บอกว่าโหศาลท่านพูดเล่น เห็นไหมพอพูดจบก็ขำกันทั้ง นะครับ ข้างบนที่นั่งเสวนาผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายก็นั่งขำก้องแก้งก้องแก้งขำในประชาชนก็นึกเลยเถิดไปอีกมึงเยาะเย้ยใช่ไหมมึงขำอย่างนี้คือมึงถักถางใช่ไหมมันลักษณะอย่างนั้นอีกครับพี่น้องเห็นไหมครับ ทีนี้ความสง่างามของศาลเนี่ยมันโดน ลดทอนลงไง ความน่าเชื่อถือความเป็นกลางทุกสิ่งทุกอย่างของศาลเนี่ยมันทำให้ประชาชนมองศาลอีกแง่มุมหนึ่งเลยว่าเฮ้ยศาลเนี่ยเดิมทีต้องยุติธรรม ต้องไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหน ต้องมีความเป็นกลาง วินิจฉัยคดีไหนเสร็จจบตรงนั้นนี่คือมารยาทของนักกฎหมายนะมารยาทของ ผู้พิพากษาซึ่งจริงๆทุกคนก็รู้ไม่ควรเอามาบอกเล่า90ออกมาพูดต่อกันทำให้เกิด นะครับความรู้สึก ที่มัน มีความรู้สึกแง่ลบ หรือติดลบกับ องค์กรอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งไม่ควรจะเป็น และไม่ควรจะเกิด นะครับไม่ควรจะเกิด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็คิดได้หมดแหละเดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารมันถึงกันหมดอะใครนินทาใครใครพูดตรงวงเสวนาไหนนี่จริงๆนี่เขาเสวนาตั้งแต่วันที่15สิงหาแล้วนะ นี่21แล้วใช่ไหม เนี่ยข่าวมันออกมาเนี่ย มันโอ้โหมันแรงกระแทกของสังคมมันแรงมากนะครับ มันแรงมากนะครับ ว่าอีกคำพูดแบบนี้คุณมองแล้วอีกนัยยะหนึ่งในความคิดคุณอาจจะไม่มีอะไรหรอกเพราะคุณพูดเล่น แต่ไอสิ่งที่คุณพูดเล่นน่ะคุณไม่ได้ดูหัวโขนคุณว่าหัวโขนคุณน่ะ นะจริงๆอ่ะคุณเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหัวโขนคุณสวมไปอ่ะนะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยถ้าคุณเป็นบุคคลทั่วไป เป็นนักวิชาการทั่วไปแล้วคุณไปพูดเนี่ยมันอาจจะเจ็บตัวน้อยหน่อยหรือมันอาจจะมีผลกระทบกับสังคมที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปไหนต่อไหนเนี่ยมันอาจจะน้อยหน่อยแต่วันนี้หัวโขนคุณพอสวมไปเสร็จปุ๊บคุณคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและคุณคือเสียงที่นะครับวินิจฉัยยุบพรรคเขา แล้วคุณคือเสียง ที่ตัดสินว่าเขาเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง นี่มันตรงนี้ต่อให้เขาผิดจริง เขาเป็นจริง ศาลก็ควรจบตั้งแต่วันวินิจฉัยอย่าเอามาวิพากษ์วิจารณ์รอบนอก โดยเฉพาะเวทีสาธารณะอย่างเงี้ยโอ้โหชิบหายวายป่วง ความน่าเชื่อถือออกมานี่ไม่มีเลย นะครับ แล้วมันโอ้โหแล้วมันจบเลยจริงๆฮะ จบเลยจริงๆ <coughs> นี่ศาลอีก8คนนี่ไม่รู้เอาหน้าไว้ที่ไหนนะ เพราะทั้งหมดนะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมัน9คน นี่8คนนี่สะกิดกันบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะในเวทีเสวนาที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็ไปกันมากกว่า1คนอยู่แล้วมากกว่าศาลคนที่พูดคือท่านอุดมใช่ไหม มันก็น่าจะมากกว่านั้นน่ะแต่ทีนี้ประเด็นคือไม่สะกิดกันบ้างเลยเหรอ โอ้โหนี่อย่างนี้นี่ ชัดเจนมากๆพี่สมจิตสวัสดีครับ วุฒิภาวะศาลทำไมมันต่ำเตี้ยเรียดินอย่างนี้ นะครับ <coughs> นะครับจบยังไงตอนนี้มีคนไปร้องจริยธรรม ร้องจริยธรรมครับ นะวันนี้เนี่ย การเมืองอ่ะเขาสู้กันบนถนนการเมืองเอาชอบก้าวไกลก็เชียร์ก้าวไกลชอบเพื่อไทยก็เชียร์เพื่อไทยชอบลุงตู่ก็รวมไทยสร้างชาติก็เชียร์ไป FC ใคร FC มันเราก็นะครับมีกระทบกระทั่งกันบ้างระหว่าง FC ด้วยกันแต่ทุกคนรู้ว่านี่คือเฮ้ยทีมใครพรรคไหน FC ใครนะต่างคนต่างเชียร์เขาก็เชียร์บนความชอบ เขา <coughs> ไม่ได้มาด่าทอกันจนใช่ไหม FC ผมเสื้อแดงก็เยอะ นะครับเสื้อเหลืองก็มี นะครับ พี่น้องส้มก็เยอะ เขาก็มาฟังกัน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ฟังกันได้ ใช่ไหมเนี่ยผู้ช่วยคนทำความดียังคิดถึงลุงตู่เลยเห็นไหม คือทุกคนเนี่ยก็มี FC เขารู้ว่ามันเหมือนเชียร์ฟุตบอลน่ะ ถูกป่ะมันก็เข้ามาเชียร์เข้ามาพูดเข้ามาแลกเปลี่ยนเนี่ยใครก็ได้พรรคไหนก็ได้ เชียร์พรรคไหนก็ได้ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนบนกระดานนะครับ ข้อความในห้องไลฟ์กันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่โอ้โหแชร์กันอย่างน่าเกลียดมากๆรอดูนะครับว่ามีใครจะไปร้องจริยธรรมที่ปปช.ไหม เพราะมันไปที่ปปช.ก่อนเลยนะครับอำนาจของปปช.ในเรื่องของการตรวจสอบจริยธรรมนะครับในแต่ละองค์กรเพราะปปช.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระ นะครับอำนาจเนี่ยในหน่วยงานข้าราชการหรือนะพวกที่รับเบี้ยหลวงหวัดหลวงเนี่ยนะปปช.ก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบได้หมด นะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ต้องคิดกันแล้วในเรื่องจริยธรรมหนักๆเลยตามหลอกตามหลอน
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ